วันนี้มีเหตุการณ์ชุมนุม ในกรุงเทพเนาะทางรัฐบาลก็เลยประกาศพรกฉุกเฉินนะครับ ซึ่งผมก็เลยคิดว่าเส้นทางเหล่านั้นน่าจะโล่งก็เลยออกมาขับรถเล่นแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมาก สวัสดีจ้ะ เขาไม่สนใจผมเลยอ่ะ น้อยใจอ่ะ What's up โอ้ ตรงนี้เป็นจุดที่เขาปิดถนนกันนะครับ ซึ่งผมผ่านไม่ได้แล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมฟิล์มนัทใน channel FeenFin อีกแล้วนะครับ วันนี้นี่เราออกไปขับรถเล่นกันนะครับ ในวันที่ มีการประกาศพรกฉุกเฉินในบ้านเรานะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงประกาศพรกฉุกเฉินในพื้นที่กรุงเทพนะครับ ผมก็เลยออกมาขับรถเล่นหน่อยเพราะว่าผมคิดว่ารถน่าจะโล่งนะครับ ลิ้นสักๆ <laughs> ก็ด้วยความที่มีการประกาศพรกฉุกเฉินนะครับ ผมก็เลยคาดเดาเองนะครับ ว่ารถน่าจะโล่งนะครับ ผมก็เลยจะขับรถไปเที่ยวเล่น ในเมืองซะหน่อย แต่ก็โล่งจริงนะดูดิ วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะผมแค่อยากขับรถเล่นเฉยๆแค่นั้นเอง รถโล่งอย่างชอบ เดี๋ยววันนี้เราจะขับไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตากลมเพลินๆ ตากลมเพลินๆฟังเสียงท่อเพลินๆนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มไม่เพลินละ ไฟแดงเยอะเหลือเกิน โอ้ยตัวแรง โอ้แต่ฝั่งตรงข้ามรถติดอะ เลนผมนี่รถไม่ติดนะแต่เลนตรงข้ามนี่รถติดมากเลย ว้าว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  รถน่าจะโล่งแหละวันนี้ผมน่าจะขับเล่นได้เรื่อยๆนะครับ กินลมชมวิวภายในเมือง อากาศเย็นๆ วู้ฮู้ เฮ้ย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 เขาขับอะไรกันเนี่ย โอ้ เอ็ม ที หนึ่งห้า หล่อเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยไม่ล้อผมปัดปัดว่ายางแบนมาเนี่ยยางแตกเลย เฮ้ยชึบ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  เดี๋ยวถ้าตรงไปข้างหน้าแล้วผมเห็นรถติดนะผมกลับรถกลับบ้านเลย <laughs> ออกมาเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะโล่งนะครับ แต่ถ้าติดเนี่ยผมกลับบ้านจริง ไม่ติดไม่ติดยังได้อยู่ยังได้อยู่ ช่วยเฮฟ เอ่อ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ วันที่อะไรเนี่ย สิบห้าตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับวันนี้มีเหตุการณ์ชุมนุม ในกรุงเทพเนาะทางรัฐบาลก็เลยประกาศพรกฉุกเฉินนะครับผมก็เลยถือโอกาสนี้ออกมาขับรถเล่นนะเพราะว่าคิดว่าถ้าประกาศพรกฉุกเฉินแล้วเนี่ยคนก็น่าจะหลีกเลี่ยงเส้นทางที่มีการเชื่อมถึงกันนะครับซึ่งผมก็เลยคิดว่าเส้นทางเหล่านั้นน่าจะโล่งก็เลยออกมาขับรถเล่นแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมาก อ่าชื่นใจตรึดตรึดตรึดว้าว แม่เจอ เจอเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะครับขับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อยู่ด้านขวาก็เลยทักทายกันเป็นที่เล็กน้อย ไปแล้วโอ้โหลูกพี่ คนหล่อเมื่อกี้พยักหน้ากันเล็กน้อยเขาเลี้ยวขวานะครับแต่ผมตรงไป ว้าวโอ้ยตำรวจเต็มเลย ตำรวจเต็มเลยจะมีสักกี่วันนะครับที่ไบเกอร์ออกมาขับรถได้โดยที่ตำรวจไม่จับนะครับ <laughs> ตรงไปประตูน้ำเหรอ อ่ะตรงไปรถน่าจะโล่ง เฮ้ย shit ผมเด็กแถวนี้ผมไม่ตรงไปหรอกผมรู้ว่าตรงไปอ่ะ ติด ผมเข้านี่เลย นี่เลยครับเราเลี้ยวขวาเข้าตรงนี้ครับแล้วเราก็จะเจอจุดเกิดเหตุที่ ที่เคยมีข่าวเรื่อง อา สาม อา สาม เกี้ยวกาด อา สาม เกี้ยวกาดจะเป็นเนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้เลยนะครับ อา สาม เกี้ยวกาด เกิดขึ้นที่ตรงนี้ ตึดึงตึดึงเห็นไหมผมบอกแล้ววันนี้คือเขาประกาศพรกฉุกเฉินกันผมรู้ว่าแถวนี้รถจะโล่ง ได้ขับกินลมชมวิวเล่นๆนะครับ ร้านค้าไม่ค่อยเปิดนะปกติแถวนี้ร้านค้าค่อนข้างจะเยอะ ปกติไม่ค่อยเห็นรถโล่งแถวนี้สักเท่าไหร่นะครับวันนี้เนี่ยโอ้โหรถโล่งดีชื่นใจ ชิวๆสบายๆอ่าเจอเพื่อนร่วมอุดมการณ์ เจอเพื่อนร่วมอุดมการณ์ cb สีเหลือง วู้ฮู้ แม่ ทำไมท่อเขาลั่นจังวะ เทียบกับท่อผมแล้วคนละเรื่องเลย ไว้ไปทักทายเขาหน่อย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เขาไม่สนใจผมเลยอ่ะน้อยใจอ่ะ น้อยใจแล้วอ่ะเขาไม่สนใจผมเลยอ่ะ อุตส่าห์ออกมาขับรถเล่น ไปแล้วไปหาทักคนอื่นก็ได้ ไปจ้าไปจ้าไปเลย ตรงนี้รถเริ่มติดแล้วอ่ะ เอ๊ะมันหนีเข้าในนี้ได้เออผมมาเด็กถิ่นบอกเลยผมมาเด็กถิ่น ตรงนี้น่าจะใกล้ใกล้จุดที่เขาชุมนุมแล้วน่าจะติดผมหนีเข้านี่ดีกว่า ผมหนีเข้านี่แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายออกถนนหลัก ว้าว ว้าว ชึบ ผมมาเด็กทีนผมมาเด็กทีน โอ้โหถนน จะมีใครชิวถ้าผมไหมเนี่ยเลิกงานเสร็จแล้วก็มาขับรถเล่นเนี่ยก่อนกลับบ้าน ทั้งที่ผมตรงกลับบ้านนี่ก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะแต่นี่ไม่กลับ อู้ลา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 ขอไปก่อนนะจ๊ะพี่จ๋า เห็นไหมเราก็มาออกถนนใหญ่ได้แล้วหนีรถติดได้ด้วยบอกแล้วผมมาเด็กถิ่น อุ้ยแต่ตรงนี้เริ่มมืดอ่ะ ข้างหน้าก็โล่งนะ ช่วย ป้าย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  โอ้โหโคตรโล่งอ่ะ โล่งจังโว้ยโล่งจังโว้ยอย่าออกมานะ โล่งจัง ตรงนี้รถเริ่มติดแล้ว แต่ถ้ารถติดมากกว่านี้ผมวนกลับแล้ว มาขับรถเล่นเฉยๆนะครับคลิปนี้ตามที่บอกเลยขอไปก่อนนะโทษทีครับ ขอโทษครับ ฮัลโหลเบตงฮัลโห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 ลโอเคไม่มีใคร ส่องดูให้ดี เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ ก็ยังได้อยู่นะก็ยังโล่งอยู่ยังตรงได้อีกสักสองเส้นทาง แวะดูสวนลุมสักสองรอบแล้วเดี๋ยวกลับแล้ว นี่แหละข้อดีของการขับ motorcycle เห็นไหมผมจะออกมาขับรถเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ และยิ่งแบบมีช่วงประกาศเคอร์ฟิวแบบนี้ด้วยนะครับตำรวจไม่จับผมแน่ๆครับเพราะว่าเขาไปจับอย่างอื่นอยู่ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่แถวแถวสวนลุมแล้วนะครับโอ้ยรถตำรวจรถพยาบาลเต็มเลย คือเอาจริงๆนะผมขับมานี่คือถนนโล่งโล่งแบบขับเร็วได้อะแต่ว่าผมก็ขับเรื่อยๆนะลมเย็นๆเพลินๆฟังเสียงท่อสนุกสนุก สนุกของผมคนเดียวอะ <laughs> โอ้โหจะฝั่งข้ามรถติดว่ะ Hey yo man what's up โอ้ Let's go man ไปแล้ว รถโล่ง โอ้ตรงนี้เริ่มมีรถจอดแล้วก็เริ่มมี ไฟไฟหวอจากรถตำรวจนะครับ ว้าว โอ้ข้างหน้านี้น่าจะน่าจะเข้าไปไม่ได้ละน่าจะเข้าไปได้สุดแค่ตรงนี้แล้วมั้ง วนรถกลับสิจ๊ะ น่าจะต้องวนรถกลับแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะเข้าไปไม่ได้แล้วตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เขาตั้งม็อบ ตั้งม็อบกันแหละ ใช่ไหม ตรงนี้เป็นจุดที่เขาปิดถนนกันนะครับซึ่งผมผ่านไม่ได้แล้ว มาได้แค่นี้ เรามาได้แค่นี้เองเหรอ ข้างในนี้เป็น เป็นจุดที่เขา ตั้งม็อบกันนะครับก็มี เจ้าหน้าที่ตำรวจมา คอยอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเลยโอ้เยอะ เฮ้ยมีขายไก่ทอดด้วยว่ะ มีฮาลาลเหรอวะ หิวอะเนี่ย มีของฮาลาลกินด้วยวะ นี่ครับตอนนี้ผมก็ วนรถมาผมรู้แล้วว่าแถวนี้ น่าจะโล่งก็เลยขับมาครับโล่งจริงแล้วก็มาสุดแค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหาทางออกกลับบ้านแล้วว่าไปต่อไม่ได้แล้วสุด สุดปลายฝัน ไปดีกว่า เพราะอยู่ไปก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับแล้วก็ไม่มีของกินฮาลาลให้ผมกินด้วยผมไปดีกว่า โทษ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 เพื่อนโทษเพื่อน กลับทางไหนดีเนี่ยกลับทางไหนรถโล่งเนี่ย โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมวนกลับบ้านแล้วเพราะไปต่อไม่ได้นะครับผมมาทางไหนก็จะกลับทางนั้นนะครับเห็นรถโล่งๆ ก็น่าจะใช้เวลาในการขับกลับที่ไม่นานนัก โอเคครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับกด like กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวซิ่งกลับบ้านก่อนนะครับตอนซิ่งกลับบ้านเอาลงไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะโดนเหลืองที่คลิปเอา โอเคไปแล้ว bye bye อย่าพึ่งนะเพื่อนอย่าพึ่งนะเพื่อนอย่าพึ่งนะเพื่อน ไปแล้ว วู้ฮู้ อ่าชื่นใจ ต้องการแค่นี้แหละ กลับแล้ว <laughs> โอ้ ตำรวจเต็มเลยนี่เอ๊ะ ผมต้องตรงไปนี่หว่าผมจะเลี้ยวออกไปไหนเนี่ย ว้าว